โอ้ท่านผู้ฟัง โปรดคิดถึงผมบ้าง
ชื่อเพลงอะไร
บาดครั้งใช้สาบสูญ
ชีวิตสังทอง ชีวิตสังทอง
ได้ โปรดเมตตา และการุณ กราบขอบคุณ แฟนๆทุกคน จะซื่อสัตย์ ต่อพี่น้อง ตัวของผมสังทองรับรองกับท่านทุกคน ความสุข สิ่งใด ที่มากล้น โปรดช่วยดลให้แฟน ผมที่ ขอบคุณครับ รักข้าพระแพงครับผม
เปลี่ยนด้านดิ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบให้ ขอบคุณที่ยังจำบทเพลงเก่าๆของสังทองสีใสได้
นี่เหรอถังทองสีใส
โอ้ท่าน ผู้ฟังโปรดคิดถึงผมบ้าง บาดพลังใช้สาบสูญ ได้โปรดเมตตา และการุณ กราบขอบคุณ แฟนๆทุกคน จะซื่อสัตย์ ต่อพี่น้อง ตัวของผมสังทองรับรองกับท่านทุกคน ความสุข สิ่งใด ที่มากล้น โปรดช่วยดลให้แฟนผมที่ ขอบคุณครับ ขอบคุณปรบมือที่มอบให้ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับวันนี้ดีใจครับก่อนอื่นต้องขอแสด มุทิตาจิตกับคุณพ่อกำนันแบกเนาะ
ไม่ใช่
ดีใจครับดีใจมากในวันนี้ที่ได้มา ร่วม birthday ย้อนหลัง อีกไม่กี่วันเนาะใช่ไหมเนาะดีใจนะดีใจ น้องชายด้วยขอบคุณเสี่ยแขกด้วยสอนสุวรรณโชว์ ดีใจดีใจน้องน้ำฝนด้วยเช่นกันเมื่อครั้งที่เราไปงานบอกว่าจะนำสายยันนิรันดร มาเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณพ่อชอบมากของสายยันนิรันดรรองเท้าหน้าห้องวันนี้ถือว่าเป็นบุญของผมครับที่ได้มาร้องบทเพลงเก่าๆ ของสังทองสีใส11 ปีครับพ่อที่ผมอยู่กับวงดนตรีเพชรพินทอง ของคุณพ่อนพดลดวงพรผู้จากไป คุณพ่อนพดลดวงพรได้คุยกับนายห้างดร.ทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ ไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงเก่าของสังทองสีใสในผมบันทึกเป็นเสียงใหม่รักข้ามกำแพง สังทองแถลงการ แดนทรทนอกอุ่นกลมจากเจ้าอย่านอนคิดถึงวันเกิดกลับมาทำไมทนนี้หน่อยท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอเชื่อไหมเสียแขก7.3 ล้านท็อปไลน์7.3 ล้านเต็มๆครับ ผมทำให้ท็อปไลน์เก่ง เชื่อไหมน้ำฝนสายอย่าได้มา100 กว่าล้านแต่ผมก็ท็อปไลน์เก่ง7 ล้านกว่าไม่เป็นไรครับจิ๊บจิ๊บเขาบอก เสียแขกครับ น้ำฝนพี่มี4 เพลงที่แต่งเองร้องเองด้วย หาดนตรีพี่หน่อย จ้างนักดนตรีด้วยทำดนตรีพี่หน่อยที่ร้องให้ฟรีด้วย จะไปลงยูทูบไม่ใช่เพลงแรก
เกินหน่อยเกินหน่อย
อดีตรักสัปเหร่อ คอยเก้อที่หน้าเบ้า นั่งเฝ้าหลุมฝังศพ คอยร้องที่หลังเมรุ
แต่ละเพลง
เพราะ ป่าช้าแตก สอนสุพรรณโชว์โปรโมชั่นจัดจำหน่าย ขายสัปเหร่อทุกวัดทั่วประเทศ จริง
ขายฟอร์จูเนอร์
โอ้สุดยอดครับผม
แต่เพลงนี้
เออ
มันมีไตเติ้ลอยู่ให้ยืนคอยเธอ ยืนคอยเธออยู่ข้างหลังเมน
นี่
นัดเจอกันตอน4 โมงเย็น
สุดยอด
อยู่ข้างหลังเมนเมื่อวันเผาผี
โอ้โหเป็นไงถูสัวด้วย
น้องบอกสิมา ตามเวลาเลิกงานยามดีแต่เมื่อนี้เป็นวันเผาผี บ่เห็นคนดีไอ้ ปวดอุรา ล็อกป่าช้าแตกคอยร้องที่หลังเมน
สุดยอดครับผม
เออ TikTok ดังเลยไง
มีบทเพลงอยู่ ถ้าเป็นไม่ได้เสียแค่ถ้ามีงานย้อนยุคเรียกพี่เลยนะ
แน่ฝากตัวแล้ว
ไม่จำเป็นจะไปอีสานต้องลำเป็นอย่างเดียว
ครับผม
เขาต้องการโชว์จากภาคกลางนั่ง
แน่
หมอลำต้องเตือนแล้วเขาดูทุกวันเข้าใจไหมเปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้ว
ยังว่าเลยครับผม เดี๋ยวแรกวัฒนธรรมกัน
ถ้าสายอีสานหางานรีบไปเลยแล้วพี่จะไปช่วยสายยันนี่เราก็จะไปช่วยด้วย
ครับผม
เข้าใจเนาะวันนี้ดีใจพ่อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อเบ็ดเด้อ อยู่เป็นร่มโพร่มใจของลูกดีใจครับผมเข้ามาตรงนี้อบอุ่นใจสายยันนิรันดรด้วยถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน อีกบทเพลงหนึ่งครับที่คุณคง เป็นบทเพลงที่สังทองแต่งพ่อ แล้วก็ร้องในคุกด้วย
นอนข้างกำแพง
ดังมากเพลงนี้ หลายคนตราหน้าว่าสังทองศรีใสเป็นนักร้องขี้คุก เป็นนักร้องนักเลง ฆ่าคนตายบ้างก็มี โดนพยายามฆ่าก็มีโดนจองจำ2 ปี 4 เดือนที่ลาดยาว บทเพลงนี้ครับดังครับสังทองแต่งร้องในคุกครับรักข้ามกำแพงครับ
พยายามฆ่า
เนี่ยอ้วนมาก
เดี๋ยวเต้นรอบหน้ามีครับคิดถึงว่าเกิดกลับมาทำไม
กับตันอ้วนมาก
ลมตักเจ้า
เนี่ย
อย่ามือบอลก็แกไม่สบาย
ให้เขาร้องให้เต้นดิเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ ไม่สบายเดี๋ยวเราให้ฟังก็แก
เว้ย
บุญนำพานวาสนาน้อมนำ ถึงอยู่ในเรือนจำยังทำให้พบน้องได้ เพียงสบตายังนึกภาวะพันใจ
ไม่ได
เธองามยิ่งกว่านางใด
้ ยัง
ทำไมถึงได้มาเจอ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอานะ
สวยจริงคนดีมองยังสาปราณี ให้พี่ได้พบกับเธอแค่เพียงเห็นกัน ทุกวันนอนเพลอ
ไม่ได้รถไม่มีแอร์
อยากบอกถึงเธอ เล็กแต่คุณภาพคือรถแห่ของน้องน้ำฝนวันนี้สุดยอดเลย ไม่ต้องใหญ่ เราเน้นคุณภาพ คงเป็นบุญที่แม่เนื้ออุ่น เมตตา คิดสงสารดังว่า ปรารถนายึดมั่น ไม่ลืมความดีที่น้องปราณีแบ่ง กัน
ง่ายบนรถ
ถึงจะอยู่ไกลกัน ฟังกันด้วยที่กำแพง ขอบคุณครับ สองเรา พร้อมใจ สัญญากันว่าไม่คลาย จะไม่ให้รักสลาย ไม่มีอะไร มากั้นได้คอยเกรง รักทาง แรงใจ เรา
ว่าล่ะกลับตอนไหนอ่ะ
ไม่ได้โทรไม่ติด ก็ดูดิ ยังไงแป๊บเดียวนะ
หลานงง จงรอคอยอย่าคิดเศร้าส้อย คนดี น้องจงรอคอยพี่ไม่นานหลายปีหรอกเจ้า
กินน้ำก่อน
ไม่ลืมบุญคุณที่น้องตาม แบ่งเบา ปลอบใจให้พี่คลายเหงา คอยเฝ้าเยี่ยมเยือนเรื่อย มา
นี่ใครจะกินเค้กมั่งเขาเป่าเค้กด้วยนู่นน่ะ
คิดถึงจริงๆคิดถึงแต่แม่ยอดหญิง
นู่นนู่นนู่นดู
จริงๆนะพี่รักจ๋า
นู่นนู่นดูเค้กนู่น
ทุกวันใจพี่มันครวญหา โอ้ที่รักจ๋า กันตาคนนี้
เป่าเค้กเหรอ
โอ้โหแทนที่ให้จบเพลงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจบเพลงนี้ ให้เข้าไปเลย จบเพลงนี้
นี่เขาเป่าเค้กแล้วด้วย
นะครับ เพียงถึงแล้ว วันนี้ birthday ครับคุณพ่อแบกเราด้วย
เดี๋ยวดูเขาเป่าเค้กก่อน
ครับผม เรียนเชิญนะครับผมเรียนเชิญ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนะครับคุณพ่อทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คุณแม่นะครับผม ให้โชคดีสุขขีวันเดือนและสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันและทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีนาเดิน และทำสิ่งใดจงรุ่งราบเรือง อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
ก็จะไปเองไง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้โชคดีสุขที่วันเกิดก็สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันไป จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาวเดือน ถ้าทำสิ่งใดละจงรุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่ะ เดี๋ยวให้ หัวหน้าสายันนะครับได้อวยพรให้พ่อสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับผม
ครับผมก็ ใส่นอนนะครับ ก็ขอให้พี่กำนันนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะครับวันนี้ถือโอกาสดีได้มาร่วมอวยพรนะครับ โชคดีทุกท่านพร้อมทั้งผู้ที่มาร่วมงานเนาะ หากมีโอกาสก็มาอ่ะ โชคดีทุกท่านนะครับโชคดีพ่อกำนันโชคดีสุขภาพแข็งแรง Happy birthday
Day to you
ขอบคุณครับขอให้มีความสุขมากๆมากี่ปีหรือกี่ปีข้างหน้าก็คอยเจอพี่นะเรียกพี่แล้วนะ
ครับผม
เป็นพี่10 กว่าปีผมเรียกพี่เดี๋ยวมันแก่ ต้องเรียกแบบน้องนุ่งกันเองนะขอบคุณครับขอให้มีความสุขมากๆทั้งครอบครัวนะครับ
ขอบคุณครับ วันนี้ อวยพรย้อนหลังหนึ่งวันเนาะ ก็ขอให้พ่อแบกสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนแล้วก็จะจนกว่าใครด้วย ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีเมืองไทยด้วย ขอบคุณครับผม พ่อแบก บทเพลงสังทองพ่อชอบเพลงไหนของสังทองสีใสขอมาจะร้องให้ฟัง คิดถึงบ้านเกิด รักเก่าที่บ้านเกิดของเอกชัยศรีวิชัยคิดถึงบ้านเกิดเนาะ
เอกชัย
แต่จะฟังก่อนที่จะฟังคิดถึงบ้านเกิดมาฟังบทเพลงเพลงนี้ก่อนเป็นบทเพลงที่สังทองสีใสบันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกดังพี่น้องรู้จักพ่อเกิดทันแน่นอนครับอบอุ่น หนิงหนองนะเดี๋ยวร้องให้ฟังทุกเพลงครับมาอบอุ่นก่อน
แล้ว นางรำรอรำอยู่
เดี๋ยวเชิญนางรำด้วยนางรำนี่จังหวะซ้อมๆ
มา มา
เป็นจังหวะพิกินช่วงนี้กันแล้วกันนะฮะนางรำจ๋า
สตรีนี่แสน แม่คุณทำไมถึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงตึง ตันพันอย่างนี้น่ายั่วเย้ายั่วยั่วทีมาอยู่กับพี่คนนาแม่มา อก แม่เอ๋ยช่างแสน ขอนอนพนุนเนื้อปั่นหน่อยนะ ว่าทำบุญเนื้อบางอ่อนหล่อนจ้า อย่างอ่อนเย้าเจ้ามารยาตกการดาช่างสมัย หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องพิงไฟ หนาวผู้หญิง
อันนี้ฟาวเขาเหรอ
ผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดน้อง หากแม่คุณให้ลุ้นอก น้องเอ๋ยจะขอนอนอกกลางนอน
หยอกไว้ก่อน
ตัวตายนี้ยอมคลายถ่ายทอนอกสาวช่างหน้านอนอกบางอ่อนช่างอบอุ่นใจ ใครออกมาลำวันนี้ ขอให้ปราศจากความดันและเบาหวานด้วย
เผลอๆนี่มีทั้งหมด
อันนี้ดีกว่ามันเร่ง speed ได้
หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า ถ้าหนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะหญิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดน้อง หากแม่คุณให้ดุนอก น้องเอ๋ยจะขอนอนอกกลางหมอน ถึงตัวตายนี้ยอมคลายถ่ายทอนอกสาวๆช่างหน้านอนอกบางอ่อนช่างอุ่นใจ อบอุ่น ดังมากทีนี้ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วย
ครับผมนางรำนางรำ
นางรำนางรำ
เดี๋ยวชุดนี้จะมาอยู่กับสอนสุพรรณ
สอนสุพรรณโท ค่อยๆรำแล้วเบาหวานจะขึ้น
ไปต่อ อย่าไป
วิวพัด
เปลียวละลอง
ถึงอู่ทองที่เคยมอง ใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นที่ฉันอยู่มา แดนถิ่นนี้ถิ่นนี้มีต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า เป็นที่สักการะบูชา ทั่วนา หากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำ ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที เสกขอพรให้แผ่เมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
อันนี้ต้นฉบับของแท้เลยทีเดียว แหม
โพธาราม ยังจำโมเป็น
เป็นนักร้องสุพรรณ
ไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที
เฮียเฮียเฮีย
เสกคา ทาน แฟนเมตตาปราณี
สงสารสังทองเลย
โอ้โหช่วยที ช่วยทีสิวัดโพธาราม เชื่อ ต่อเนื่อง กลับมาทำไม
เยอะ สนุกกันเรื่องกันแล้วกันนะครับผมอยู่ตรงนี้ครับ
ไอแพดอยู่ไหนเนี่ย เอายืนกว่านี้หาไอแพดก่อน ไม่รู้